สวัสดีครับ กระแสข่าวดังนะครับ บุคคลปริศนาโผล่เล่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นกับแตงโมบนเรือก่อนแตงโมพลัดตก ล่าสุดมีบุคคลปริศนาที่ได้เขียนข้อความยาวเหยียดระบุถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแตงโมบนเรือ ซึ่งได้ตามไปคอมเมนต์ในเพจต่างๆมากมายทำให้ชาวเน็ตหยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าสิ่งที่บุคคลดังกล่าวเขียนขึ้นมามีแนวโน้มความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เพราะมีการชี้ชัดถึงหลักฐานประกอบข้อมูลดังกล่าวด้วย สำหรับข้อความดังกล่าวเขียนไว้ว่าจงรู้ไว้ว่าแตงโมโดนพวกมันจุดๆๆบนเรือหลักฐานที่จะเอาผิดพวกมันได้มีเพียงกล้องวงจรปิดเท่านั้นเพราะหลักฐานอื่นได้ถูกทำลายไปหมดแล้ว หนึ่ง คลิปเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีมีผู้ชายสองคนคนหนึ่งจับเธอไว้และอีกคนหนึ่งลงมือแต่เธอสู้และใช้เท้าฟาดใส่จนผู้ชายล้มลงไป มีคนเคยสังเกตและทำภาพนิ่งลงเพจที่สร้างขึ้นมาเพื่อเธอแต่พวกคุณ ก็แค่ดูไม่ได้สนใจ สอง คลิปใต้สะพานสังฮีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีในคลิปพวกมันกำลังจุดๆเธออยู่บนเรือที่แล่นผ่านใต้สะพานหากนำคลิปนั้นมาขยายคุณจะเห็นว่ามีผู้ชายสองคนที่กระทำต่อเธอ สาม ให้พวกคุณไปเอาคลิปที่พวกคุณเชื่อว่านั่นคือขอนไม้มาดูอีกครั้ง สังเกตไปที่เรือลำนั้นมันพายตามขอนไม้มาหรือเปล่า ตอนที่เข้าไปที่ขอนไม้นั้นมันยกไม้พายขึ้นสูงแล้วจ้วงไปที่ขอนไม้พวกคุณเห็นกันไหม อย่าไปมองเวลาจากกล้องพวกมันถูกสร้างและควบคุมโดยมนุษย์ พวกคุณบอกว่าคนทั้งประเทศช่วยกันหาหลักฐานแต่สิ่งที่พวกเราเห็นมันไม่ใช่พวกคุณเอาแต่วิพากษ์วิจารณ์ไม่เคยช่วยจริงๆบางคนไปร้องเรียนไปเรียกร้องแต่พอมีคนออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลักฐานพวกคุณไม่สนใจที่จะดูมันพวกคุณก็รู้ดีว่าจะได้รับความยุติธรรมถ้าต้องใช้หลักฐานแต่ไม่ใช่คำพูดนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะให้ข้อมูลเราจะรอดูว่าดารานักข่าวและเพื่อนคนไหนที่ว่ารักเธอนักหนาประชาชนที่ต้องการความยุติธรรมให้เธอจะลงมือทำอะไรไหม ขอขอบคุณข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ